เคยรู้สึกหรือเปล่า ความรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งวิ่งสุดแรงเกิด แต่ภาพปลายทางกลับยิ่งเลือนลาง ยิ่งวิ่งตามเท่าไหร่ ก็เหมือนยิ่งห่างไกลออกไปทุกที วิ่งตามใครบางคน วิ่งตามการยอมรับ วิ่งตามเป้าหมายบางอย่าง จนหัวใจมันเหนื่อยล้า มันท้อ มันสั่นคลอนไปหมด หรือความรู้สึกโหวงโหวงว่าเรากำลังเททุกอย่างให้คนอื่น เหมือนเติมน้ำมันรถให้เขา ทั้งที่รถเราเองก็จะหมดถังอยู่แล้ว มันคือความพยายามที่สูญเปล่า ทำไมยิ่งทุ่มเท ผลลัพธ์มันยิ่งดูห่างไกล มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราจะมาผ่าลึกถึงแก่นของกับดักการไล่ตาม ไม่ใช่แค่รู้ทัน แต่มันคือการปลดแอกตัวเอง จากวงจรที่กัดกินคุณค่าของคุณทุกวัน เราจะเผย3สัญญาณอันตราย สัญญาณหายนะเงียบ ที่บ่งบอกว่าคุณกำลังลดคุณค่าตัวเองลงไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว และที่สำคัญ คนที่เขามองเกมออก คนฉลาดฉลาด เขามองแป๊บเดียวเขาก็รู้แล้ว ฟังให้จบ เพราะนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีจิตวิทยาทั่วไป แต่มันคือการไขรหัสเกมพลังที่เกิดขึ้นจริง ในทุกความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความรัก หรือเพื่อนฝูง คุณจะได้เครื่องมือที่จะพลิกสถานการณ์อย่างสิ้นเชิง เปลี่ยนจากคนที่ต้องวิ่งตามจนหมดแรง กลายเป็นศูนย์กลางที่มีพลังดึงดูดสิ่งดีๆ และคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ มันคือการปลดล็อกพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ เริ่มต้นกันตั้งแต่วินาทีนี้เลย ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อน ว่าไอ้คำว่าไล่ตาม กับคำว่าดึงดูดน่ะมันต่างกันยังไงแบบชัดๆ ลองนึกภาพตามว่าการไล่ตามมันเหมือนเราพยายาม ยัดเยียดของที่เราคิดว่าดีมากให้อีกคนรับไว้ ทั้งที่เขาอาจจะไม่ได้ต้องการ หรือยังไม่พร้อมจะรับ มันสร้างความอึดอัดและมันลดทอนคุณค่าของสิ่งที่เรามอบให้ มันเหนื่อย มันต้องใช้แรงเยอะ และผลลัพธ์ก็ไม่แน่นอน แต่การดึงดูด มันคือการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเหมือนโอเอซิส กลางทะเลทรายอันแห้งแล้ง ไม่ต้องตะโกนป่าวประกาศ ไม่ต้องวิ่งไปฉุดกระชากใครเข้ามา แต่จงสร้างความชุ่มชื้น ความอุดมสมบูรณ์ ความน่าสนใจจากข้างในตัวเราเอง จนกลิ่นอายนั้นมันส่งพลังออกไป ดึงดูดผู้คนที่แสวงหา หรือสิ่งที่สอดคล้องกับเราให้เดินทางเข้ามาหาเอง มันคือการสร้างคุณค่าจากภายใน มันคือความสมดุล มันคือการมีพลังอย่างแท้จริง ไม่ต้องเปลืองแรงไปไล่ตามใคร แล้วทำไมการไล่ตามมันถึงเป็นหายนะเงียบล่ะ เพราะมันไม่ได้กระทบแค่ความรู้สึกเหนื่อยหรือท้อ แต่มันกำลังสั่นคลอนรากฐานสำคัญในตัวคุณ นั่นคือการเห็นคุณค่าในตนเอง ความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง ลองคิดดูง่ายๆ คุณค่าของเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า ใครจะมายอมรับเรา หรือเห็นคุณค่าเราหรือไม่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มวิ่งตาม นั่นเหมือนเรากำลังยื่น รีโมทคอนโทรลความสุขและคุณค่าของเรา ไปใส่มือคนอื่น ให้เขากดเล่นตามใจชอบแล้ว มันเหมือนเราเปิดประตูบ้านต้อนรับ ไวรัสความไม่มั่นใจ ให้เข้ามาโจมตีภูมิคุ้มกันทางใจเราตรงๆ ยิ่งไล่ตาม ภูมิคุ้มกันยิ่งอ่อนแอ เรายิ่งรู้สึกตัวเล็กลง รู้สึกไม่ดีพอ รู้สึกต้องพึ่งพาการยอมรับจากภายนอก นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของหายนะเงียบ ที่มันกัดกินเราจากข้างใน โดยที่เราอาจไม่รู้ตัวเลย นอกจากการทำร้ายภูมิคุ้มกันทางใจแล้ว การไล่ตาม ยังเหมือนกับการเอาตัวเองไปเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ ที่ต้องลงเงิน ลงแรง ลงเวลาอยู่ฝ่ายเดียว ในขณะที่อีกฝ่ายรอรับแต่ผลกำไรสบายๆ ความสัมพันธ์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเพื่อนแฟนหรือที่ทำงาน มันคือการร่วมทุนที่ควรจะมีการลงทุนที่สมน้ำสมเนื้อ แต่เมื่อไหร่ที่คุณตกอยู่ในสภาวะการไล่ตาม คุณกำลังแบกรับความเสี่ยงทั้งหมดไว้คนเดียว ทุ่มเทสิ่งต่างๆที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นเวลาความรู้สึก หรือแม้แต่เงินทอง โดยที่อีกฝ่ายอาจจะไม่ได้ลงอะไรกลับมาเลย หรือลงน้อยมากจนแทบไม่รู้สึก สุดท้ายธุรกิจนี้มันจะรอดได้อย่างไร มันมีแต่จะขาดทุน และคนที่เจ็บหนักที่สุดก็คือคุณเอง และหายนะเงียบนี้มันไม่ได้จบแค่ความรู้สึกแย่ๆ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลในปัจจุบันเท่านั้นนะครับ แต่มันส่งผลเสียระยะยาว มันสร้างรูปแบบซ้ำๆ หรือวงจรเดิมๆ ของการยอมถูกเอาเปรียบ การไม่เห็นคุณค่าตัวเอง ซึ่งอาจจะดึงดูดสถานการณ์ หรือคนแบบเดิมๆ เข้ามาในชีวิตคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า เกิดเป็นวงจรที่ไม่จบสิ้น และที่ร้ายแรงที่สุดคือ มันอาจนำไปสู่ภาวะเหนื่อยหน่ายทางอารมณ์ หรือภาวะหมดใจได้ง่ายๆเลย ซึ่งเป็นสภาวะที่ต้องใช้เวลาและพลังงานอย่างมากในการฟื้นฟู ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าทำไมการไล่ตามมันถึงอันตราย ก็ถึงเวลามาส่องกระจกมองตัวเองกันแล้ว มาดูสัญญาณเตือนภัยที่ชัดเจนที่สุด 3 อย่าง ที่มันตะโกนบอกว่าคุณกำลังลดคุณค่าตัวเองอยู่ มาเริ่มกันที่สัญญาณแรกที่พบได้บ่อยมาก ผมขอเรียกว่าสัญญาณโทรออกฝ่ายเดียว มันคือภาวะที่คุณเป็นเหมือนสถานีส่งสัญญาณหลัก แต่ไม่ค่อยได้รับสัญญาณตอบกลับที่เท่าเทียมกันเลย คุณเป็นฝ่ายเริ่มต้นบทสนทนาเกือบตลอดเวลา ไม่ว่าจะโทรไป ไลน์ไป ทักแชทไป เกินกว่า 80% คุณเป็นฝ่ายชวนคุย ชวนไปไหนมาไหน วางแผนนู่นนี่นั่น อีกฝ่ายอาจจะตอบสนองบ้าง แต่ไม่เคยเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อนเลย หรือถ้าเริ่มก็เป็นเรื่องธุระของเขาเอง ไม่ใช่เรื่องของคุณ ลองนึกภาพตาม คุณทักไลน์ไปหาเพื่อน เขาอ่านแต่กว่าจะตอบก็ข้ามวัน หรือตอบมาแค่สั้นๆ แต่พอเขามีเรื่องเดือดร้อน หรืออยากชวนไปไหน คุณกลับพร้อมตอบรับทันที หรือในที่ทำงาน คุณเสนอไอเดียอะไรไป มักจะเจอแต่ความเงียบ แต่พอคนอื่นพูดเรื่องคล้ายๆกัน กลับได้รับความสนใจ หรือแม้แต่กับครอบครัว คุณโทรหาท่านตลอด แต่ท่านไม่ค่อยโทรกลับมาถามไถ่สารทุกสุขดิบ เว้นแต่จะมีเรื่องให้คุณช่วย นี่แหละชัดเจนเลย ทำไมการเป็นฝ่ายเริ่มตลอดถึงเป็นการลดคุณค่าตัวเอง เพราะโดยไม่รู้ตัว คุณกำลังส่งข้อความออกไปว่า เวลาของฉัน ความคิดของฉัน ความสนใจของฉัน มันอาจจะไม่ได้สำคัญเท่าของคุณ ฉันต้องการคุณ ฉันต้องการการติดต่อนี้มากกว่าที่คุณต้องการฉัน มันสร้างความไม่สมดุลของพลังอำนาจอย่างชัดเจน มันทำให้คุณดูเป็นฝ่ายที่ต้องการมากกว่า หรือดูเรียกร้องความสนใจเกินไป ซึ่งลดทอนเสน่ห์และความน่าดึงดูดของคุณลงไปเยอะเลย ลองหยิบมือถือขึ้นมาเช็ค หรือลองทบทวนดู 10 ครั้งล่าสุดที่คุณได้คุย หรือติดต่อกับคนนั้น หรือมีปฏิสัมพันธ์ในสถานการณ์นั้นๆ ลองให้คะแนนดู จาก1ถึง10 1 คือคุณเป็นฝ่ายเริ่มทั้งหมด 10 คือสมดุล มีการเริ่มต้นจากทั้งสองฝ่ายเท่าๆกัน คุณจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ในเรื่องนี้ ซื่อสัตย์กับตัวเอง นี่คือขั้นตอนแรกของการเปลี่ยนแปลง เป็นอย่างไรกันบ้าง กับสัญญาณแรกแค่ข้อเดียวก็อาจจะจุก หรือทำให้เห็นภาพอะไรบางอย่างชัดเจนขึ้นแล้วใช่หรือเปล่า ทีนี้เรามาต่อกันที่สัญญาณอันตรายอย่างที่สอง ซึ่งมักจะมาคู่กัน หรือตามหลังสัญญาณแรกมาติดๆ ผมขอเรียกมันว่าบัญชีบุญคุณติดลบ สัญญาณนี้หมายถึงภาวะที่คุณเป็นฝ่ายให้สิ่งต่างๆที่เรามี อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเวลาพลังงาน เงินทอง ความช่วยเหลือหรือแม้แต่การสนับสนุนทางอารมณ์ โดยที่คุณไม่เคยได้รับการตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อกลับมาเลย หรือรู้สึกเหมือนต้องพยายามทำดี ต้องพยายามให้ เพื่อที่จะซื้อความสนใจ ซื้อเวลา หรือรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ เหมือนคุณเป็นฝ่ายจ่าย จ่าย จ่าย จนยอดบัญชีความสัมพันธ์ หรือบัญชีบุญคุณมันติดลบไปแล้วเรียบร้อย ลองนึกภาพดูเพื่อนขอยืมเงินแล้วก็ทำเงียบหาย ไม่คืนตามกำหนด หรือทำทีเป็นลืม แต่คุณก็ไม่กล้าทวง เพราะกลัวจะเสียเพื่อน หรือในที่ทำงานคุณอาสาช่วยงานคนอื่น ทำงานเกินหน้าที่ตลอดเวลา หวังว่าเขาจะเห็นความดี หวังว่าจะได้โปรโมท แต่สุดท้ายเครดิตก็ตกเป็นของคนอื่น หรือคุณกลายเป็นที่ปรึกษาฟรีตลอด 24 ชั่วโมง ใครมีปัญหาอะไรก็นึกถึงคุณ แต่พอคุณมีปัญหาบ้าง กลับไม่มีใครว่างรับฟัง หรือยื่นมือเข้ามาช่วยเลย หรือในความสัมพันธ์ คุณยอมทิ้งธุระสำคัญของตัวเอง เพื่อไปอยู่กับเขาช่วยเหลือเขาตลอดเวลาที่คุณว่าง คุณอาจจะยอมเลี้ยงข้าวแพงๆบ่อยๆ เพื่อให้ได้ใช้เวลากับเขา หรือหนักกว่านั้นคือ คุณพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองมากๆ เพื่อให้เป็นในแบบที่เขาต้องการ โดยที่เขาไม่เคยปรับอะไรเพื่อคุณเลย นี่แหละคือการที่คุณกำลังทำให้บัญชีบุญคุณของคุณติดลบอย่างหนัก แล้วทำไมการเป็นผู้ให้ฝ่ายเดียวถึงลดคุณค่าตัวเอง เพราะมันส่งสัญญาณออกไปอย่างชัดเจนว่า คุณค่าของฉันมันไม่ได้อยู่ที่ตัวตนของฉันจริงๆ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าฉันสามารถให้อะไรคุณได้บ้าง ฉันต้องทำดี ฉันต้องมีประโยชน์ คุณถึงจะสนใจฉัน มันทำให้คุณกลายเป็นของง่าย กลายเป็นของตายในสายตาคนอื่น เพราะสิ่งที่คุณให้มันดูเหมือนได้มาง่ายๆ มีให้ตลอดเวลา เขาไม่จำเป็นต้องพยายาม หรือลงทุนอะไรเพื่อรักษามันไว้เลย คุณค่าของสิ่งที่คุณให้มันจึงถูกลดทอนลงไปโดยปริยาย ลองถามใจตัวเองดูอีกครั้งด้วยสเกลเดิม 1-10 ลองให้คะแนนความรู้สึกสมดุลในการให้และการรับ ในความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์นั้นๆ 1 คือคุณรู้สึกว่า ให้จนหมดตัว ให้จนไม่เหลืออะไรแล้ว 10 คือรู้สึกยุติธรรม สบายใจ มีการให้และรับที่สมดุล คุณจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ การตระหนักรู้ถึงความไม่สมดุลนี้คือก้าวสำคัญ ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ผ่านไป2สัญญาณแล้วเป็นอย่างไรบ้าง มีใครเห็นภาพตัวเองในกระจกเงาชัดขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า ไม่ต้องกังวล การยอมรับคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด มาถึงสัญญาณอันตรายชิ้นสุดท้าย ชิ้นที่ 3 ซึ่งเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ทำให้ภาพการลดคุณค่าตัวเอง มันสมบูรณ์แบบน่าเศร้า ผมขอเรียกมันว่าชีวิตในโหมดรอเรียก สัญญาณนี้หมายถึงภาวะที่คุณใช้ชีวิตเหมือนดาวเทียม ที่คอยโคจรรอบดาวเคราะห์ดวงอื่นอยู่ตลอดเวลา ตารางเวลาของคุณ ความสำคัญในชีวิตของคุณ มันถูกปรับเปลี่ยนโยกย้ายจัดลำดับใหม่ เพื่อให้คุณว่างหรือสะดวกสำหรับอีกฝ่ายเสมอ โดยที่เขาแทบไม่เคยต้องปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อคุณเลย ความต้องการของคุณ เรื่องของคุณกลายเป็นเรื่องรอง ที่รอการอนุมัติ หรือรอให้เขาว่างก่อนเสมอ ลองนึกภาพตาม คุณมีนัดกับเพื่อนหรือครอบครัวแล้ว แต่พอเขาคนนั้นทักมาชวนกระทันหัน คุณก็รีบยกเลิกนัดอื่นทันที เพื่อให้ว่างไปกับเขา หรือคุณไม่กล้าตัดสินใจเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับตัวเอง ต้องรอถามความเห็นเขาก่อน รอให้เขาไฟเขียว หรือไม่กล้าแม้แต่จะรับนัดใคร ต้องเช็คกับเขาก่อน เผื่อเขาจะว่างชวน หรือในที่ทำงาน คุณยอมประชุมนอกเวลาดึกดึกดื่นดื่น ยอมรับโปรเจกต์ด่วนที่จริงๆแล้วมันเกินกำลังของคุณ เพียงเพราะคุณอยากให้เจ้านาย หรือเพื่อนร่วมงานคนสำคัญประทับใจ หรือกลัวว่าถ้าปฏิเสธไปจะเสียโอกาส หรือทำให้เขาไม่พอใจ คุณอาจจะใช้เวลาส่วนใหญ่เช็คโซเชียลมีเดียของเขา คอยดูว่าเขาทำอะไรอยู่ที่ไหน แทนที่จะเอาเวลา ไปโฟกัสกับเรื่องของตัวเอง หรือพัฒนาตัวเอง คุณยอมรับเงื่อนไข หรือข้อตกลงที่ไม่ค่อยโอเคกับคุณ เพียงเพราะกลัวว่าถ้าเรื่องมาก หรือแสดงความต้องการของตัวเองออกไป เขาอาจจะไม่พอใจ หรือตีตัวออกห่าง นี่แหละครับ ชีวิตที่อยู่ในโหมดรอเรียก รอสัญญาณจากคนอื่น แล้วทำไมการใช้ชีวิตแบบนี้ถึงเป็นการลดคุณค่าตัวเองอย่างรุนแรง เพราะมันคือการประกาศออกไปดังๆเลยว่า ชีวิตของฉัน ความต้องการของฉัน เวลาของฉัน มันสำคัญน้อยกว่าของคุณ ความสุขของฉัน มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ หรือการกระทำของคุณ มันบั่นทอนความเคารพในตัวเองอย่างมหาศาล เมื่อคุณไม่เคารพเวลาและขอบเขตของตัวเองแล้ว คุณจะคาดหวังให้คนอื่นมาเคารพได้อย่างไร จริงไหมครับ มันทำให้คุณสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง สูญเสียอำนาจในการควบคุมชีวิตของตัวเองไป มาถึงคำถามสุดท้ายสำหรับการเช็คตัวเองในวันนี้ สเกลเดิม 1-10 ลองให้คะแนนความเป็นอิสระ ในการตัดสินใจและการใช้ชีวิตของคุณเอง โดยไม่ต้องขึ้นอยู่กับคน หรือสถานการณ์นั้นๆ 1 คือ คุณรู้สึกเหมือนชีวิตถูกผูกติด ต้องรอสัญญาณตลอด 10 คือ คุณรู้สึกเป็นอิสระเต็มที่ เป็นนายของชีวิตตัวเอง คุณจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ เอาล่ะตอนนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมของสัญญาณอันตราย ทั้ง 3 อย่างกันไปแล้ว สัญญาณโทรออกฝ่ายเดียว บัญชีบุญคุณติดลบ และใช้ชีวิตในโหมดรอเรียก สัญญาณเหล่านี้มันทำหน้าที่เหมือนสัญญาณอันตราย หรือสัญญาณเตือนภัย ในมุมมองของคนที่มองหาความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจและสมดุล เพราะมันบ่งบอกถึงแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาตามมาได้ในอนาคต เช่น ความไม่เท่าเทียมกันในความสัมพันธ์ ความเหนื่อยหน่าย หรือแม้กระทั่งดราม่าที่อาจจะเกิดขึ้นจากความคาดหวัง ที่ไม่สมหวังของฝ่ายที่ไล่ตามอยู่ตลอดเวลา มันสั่นคลอนเสาหลักทั้งสามที่ผมบอกไป คือความเคารพ ความสมดุล และความมั่นคงทางอารมณ์ ดังนั้นผลลัพธ์ที่น่าเสียดายที่สุดก็คือ การที่คุณยิ่งไล่ตาม ด้วยความตั้งใจดีที่อยากจะใกล้ชิด อยากจะได้รับโอกาส อยากจะได้รับการยอมรับ มันกลับกลายเป็นการผลักไสคนดีๆ หรือโอกาสดีๆ ที่คุณต้องการจริงๆ ให้ออกห่างไปโดยไม่รู้ตัว เพราะพฤติกรรมเหล่านั้นมันส่งสัญญาณของความไม่มั่นคง ความไม่พร้อม หรือความต้องการที่อาจจะดูมากเกินไป มันคือการขัดขวางตัวเอง การทำลายโอกาสตัวเองอย่างแท้จริง พอฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกท้อ หรือรู้สึกแย่กับตัวเอง ไม่ต้องกังวลไป ข่าวดีที่สุดคือ เมื่อคุณรู้ทันสัญญาณเหล่านี้ คุณมีพลังเต็มร้อยที่จะเปลี่ยนแปลงมัน คุณสามารถพลิกเกม เปลี่ยนจากคนที่ต้องวิ่งไล่ตามจนหมดแรง มาเป็นคนที่มีพลังดึงดูดในแบบฉบับของตัวเองได้ แล้วจะทำได้อย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาลงลึก ถึงวิธีการปฏิวัติความคิดพลิกชีวิตกันต่อเลย ข่าวดีก็คือ คุณไม่ต้องติดอยู่ในวังวนนี้ตลอดไป กุญแจสำคัญดอกแรกสุดที่จะไขประตูพาคุณออกมา มันอยู่ในมือคุณเอง มันคือการตัดสินใจที่จะปฏิวัติความคิด และเริ่มต้นสร้างการเปลี่ยนแปลงจากข้างในตัวคุณก่อน ขั้นแรกที่สำคัญที่สุด ผมขอมอบสิ่งนี้ให้คุณตรงนี้เลย มันคือใบอนุญาต อนุญาตให้ตัวเองมีความสำคัญเป็นอันดับแรก อนุญาตให้ตัวเองปฏิเสธ ในสิ่งที่ไม่ใช่ ไม่ต้องการ หรือไม่สะดวก อนุญาตให้ตัวเองมีขอบเขต มีพื้นที่ส่วนตัว อนุญาตให้ตัวเองใช้ชีวิตเพื่อเป้าหมายและความสุขของตัวเอง เลิกแบกความคาดหวังของคนอื่นไว้บนบ่าได้แล้ว คุณได้รับอนุญาตแล้ว ที่จะให้ความสำคัญกับตัวเองก่อน เมื่อคุณให้ใบอนุญาตนี้กับตัวเองแล้ว ขั้นต่อไปคือการเปลี่ยนจุดสนใจ เปลี่ยนจุดสนใจจากภายนอกที่คอยกังวลว่าเขาจะคิดยังไง ทำยังไงเขาถึงจะชอบ หรือจะได้รับการยอมรับ มาสู่โลกภายในของคุณเอง เริ่มถามตัวเองว่าฉันต้องการอะไรจริงๆ คุณค่าที่แท้จริงของฉันคืออะไร ฉันจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้อย่างไร หยุดวัดคุณค่าตัวเองด้วยไม้บรรทัดของคนอื่น เพราะคุณค่าของคุณมันมีอยู่แล้ว เหมือนเพชรที่ยังคงเป็นเพชร แม้จะไม่มีใครมองเห็น หรือตกอยู่ในโคลนตมก็ตาม จากนั้นก็ถึงเวลาลงมือปรับปรุงครั้งใหญ่ภายในใจของคุณ หรือที่ผมชอบเรียกว่าการทำสวนดอกไม้ให้ตัวเอง เริ่มจากการดูแลกายให้แข็งแรงดูดีมีพลัง หันมาใส่ใจสุขภาพการกิน การนอน การออกกำลังกาย ลับคม สมอง ด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อ่านหนังสือ พัฒนาทักษะที่สนใจ หรือจำเป็นต่องาน เยียวยาใจด้วยการจัดการอารมณ์ ฝึกสติ ทำสมาธิ เขียนระบายความรู้สึก หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหากจำเป็น สร้างสังคมที่มีคุณภาพคัดกรองคน ใช้เวลากับคนที่สนับสนุนคุณ และให้พลังบวกกับคุณจริงๆ และสุดท้ายค้นหาแก่นของชีวิต เป้าหมาย ความหมาย หรือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา พอโลกภายในของคุณเริ่มแข็งแกร่ง อุดมสมบูรณ์แล้ว ขั้นต่อไปคือการปรับพฤติกรรมภายนอกอย่างมีชั้นเชิง ไม่ใช่การเล่นเกม แต่คือการแสดงออก ถึงคุณค่าและความเคารพที่คุณมีต่อตัวเองอย่างแท้จริง ลองใช้เทคนิคการปรับสมดุลพลังงานตอบสนอง ง่ายๆ คือสังเกตระดับพลังงาน ความเร็ว หรือความสนใจ ที่อีกฝ่ายส่งมาแล้วตอบสนองกลับไปด้วยระดับที่ใกล้เคียงกัน ไม่ใช่การแก้แค้น แต่คือการหาจุดสมดุลที่สบายใจทั้งสองฝ่าย ฝึกสร้างความน่าสนใจด้วยการไม่ว่างเสมอไป ไม่ได้หมายความว่าให้ทำตัวหยิ่ง หรือเข้าถึงยากแบบไร้เหตุผล แต่คือการมีชีวิต มีตารางเวลา มีกิจกรรม มีเป้าหมาย เป็นของตัวเองจริงๆ จนคุณไม่ได้ว่างตลอดเวลาสำหรับคนหรือสิ่งที่ไม่ให้ความสำคัญกับคุณเท่าที่ควร ชีวิตที่น่าสนใจของคุณเองนี่แหละ คือแม่เหล็กชั้นดี และฝึกฝนศิลปะการปฏิเสธอย่างสุภาพให้คล่องแคล่ว การปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ คือการตอบรับให้กับสิ่งที่ดีกว่า คือการบอกตัวเองและโลกว่า เวลาและพลังงานของคุณมีคุณค่า มันคือการสร้างขอบเขตที่ชัดเจน ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ต่อการสร้างความสัมพันธ์ที่เคารพซึ่งกันและกัน ผมรู้ว่าตอนนี้หลายคนอาจจะกำลังรู้สึกกลัว กลัวว่าถ้าหยุดไล่ตาม ถ้าเริ่มปฏิเสธ ถ้าเริ่มมีขอบเขต แล้วเขาคนนั้นหรือโอกาสนั้นๆ มันจะหายไปเลยหรือเปล่า ผมอยากจะบอกคุณตรงนี้เลยว่า ถ้าการที่คุณหยุดวิ่งตาม แล้วเขาหายไป หรือโอกาสนั้นมันหลุดลอยไปจริงๆ นั่นแหละคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดแล้ว นั่นคือของขวัญที่จักรวาลกำลังคัดกรองสิ่งที่ไม่ใช่ คนที่ไม่เห็นคุณค่าคุณจริงๆ ออกไปจากชีวิตคุณโดยอัตโนมัติ เพื่อเปิดทาง ให้สิ่งที่คู่ควรกับคุณ คนที่เห็นคุณค่าในตัวตนของคุณจริงๆ ได้เดินทางเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม เอาล่ะ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว ผมขอสรุปหัวใจสำคัญของเรื่องนี้อีกครั้ง สัญญาณอันตราย ที่คุณกำลังลดคุณค่าตัวเองโดยไม่รู้ตัว มี3อย่างหลักๆ คือ สัญญาณโทรออกฝ่ายเดียว บัญชีบุญคุณติดลบ และชีวิตในโหมดรอเรียก จำสัญญาณเหล่านี้ไว้ให้แม่น แล้วเลือกที่จะไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไป แก่นแท้ที่สำคัญที่สุดคือ คุณค่าของคุณไม่ได้อยู่ที่การวิ่งตามใคร หรือการได้รับการยอมรับจากใคร แต่มันอยู่ที่การกระทำ การพัฒนาและการเคารพตัวเองจากข้างในต่างหาก เมื่อคุณเห็นคุณค่าตัวเอง โลกก็จะเห็นคุณค่าคุณ เมื่อคุณสร้างสวนดอกไม้ในใจให้สวยงาม ผีเสื้อและสิ่งดีๆ ก็จะบินเข้ามาหาคุณเอง โลกไม่ได้ต้องการให้คุณวิ่งตามใครจนเหนื่อยหอบ โลกต้องการเห็นคุณเปล่งประกาย เฉิดฉายในคุณค่า และศักยภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณเองต่างหาก แล้วคนที่ใช่ โอกาสที่ใช่จะถูกดึงดูดเข้ามาหาแสงสว่างนั้นเอง ผมขอเชิญชวนให้คุณเลือกหนึ่งการกระทำเล็กๆเท่านั้น จากสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ที่คุณจะเริ่มทำทันที เพื่อดึงพลังกลับมาเป็นของคุณเอง 100% อาจจะเป็นการปฏิเสธครั้งแรก การให้เวลาดูแลตัวเอง หรือการเลิกเช็คโซเชียลของใครบางคน พิมพ์หนึ่งอย่างนั้น ลงในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย มาสร้างการเปลี่ยนแปลงนี้ไปด้วยกัน ถ้าเนื้อหานี้จุดประกาย หรือเป็นประโยชน์กับคุณอย่าเก็บไว้คนเดียว การแบ่งปันความรู้ดีๆ ก็เหมือนการช่วยจุดเทียนต่อๆกันไป ทำให้โลกสว่างขึ้น ขอให้คุณเปล่งประกายในคุณค่าของตัวเอง และดึงดูดแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปสั้น สวัสดีครับ